สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองนะคะก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ โดยที่มี a b c เป็นค่าคงตัว แล้วก็มี a ที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะเรียกกราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้งนี้ว่าเป็นพาราโบลานะคะ ลักษณะของกราฟก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ อันนี้จะเป็นพาราโบลาหงายเนาะ นี่คือลักษณะคร่าวๆนะคะของกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนี้มาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าสมการต่อไปนี้เป็นสมการของพาราโบลาหรือไม่ เพราะเหตุใดนะ ข้อหนึ่ง y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก เก้า นะคะอ่าเราก็สามารถจะเช็คได้นะคะด้วยการเทียบเลยค่ะ เทียบกับรูปทั่วไปเลยนะคะอ่าเทียบกับรูปทั่วไปของฟังก์ชันเลยนะคะ ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งจะเห็นว่ามีครบนะคะทั้ง ax กำลังสอง bx และ c เลยนะคะ ดังนั้นสมการนี้นะคะจึงจัดว่าเป็นสมการของพาราโบลานะคะอ่าเราก็ตอบเป็นเพราะจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ abc เป็นค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับศูนย์ได้นะคะ ข้อสอง ทีนี้ข้อสองเราก็เทียบนะคะกับรูปทั่วไปฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งจะเห็นว่ามีทั้งลบ x กำลังสองแล้วก็บวก สอง เอ็กซ์ บวก สาม ซึ่งก็คือ c นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจึงจัดว่าเป็นสมการพาราโบลาเหมือนกันนะคะ ด้วยเหตุผลเดียวกันเลยเนาะ ต่อมาข้อสามค่ะ y เท่ากับ x กำลังสองบวก square root หก x บวก สาม root สองนะคะ เมื่อเราเทียบกับสมการทั่วไปนะคะ ก็จะได้ y เนาะเท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จะเห็นว่านะคะมีพจน์ ax กำลังสองเนาะแล้วก็มี bx ด้วย แล้วก็มีบวก c ด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจึงจัดว่าเป็นสมการของพาราโบลาเช่นกัน ด้วยเหตุผลเดียวกันนะคะ ก็คือสามารถจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้ ตัวอย่างถัดไปนะคะ อีกครั้งนะคะเขาให้พิจารณาว่าสมการต่อไปนี้เป็นสมการของพาราโบลาหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะอ่าก็เอาไปเทียบนะคะกับสมการรูปทั่วไป ก็คือสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จะเห็นว่าสมการนี้นะคะ จะมีแค่ x กำลังสองและ c ซึ่งก็จัดว่าเป็นสมการของพาราโบลานะคะ เพราะว่าที่สำคัญเลยคือดูที่ a นะ a ห้ามเป็นศูนย์ ซึ่งข้อนี้มี a นะคะ ก็เลยจัดว่าเป็นสมการของพาราโบลานะ ข้อสองค่ะ ข้อสอง y เท่ากับ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสอง จะเห็นว่านี่คือกำลังสองสมมูลนะคะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกสิบ x บวกยี่สิบห้านะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับสมการรูปทั่วไปนะคะ ที่บอกว่า y เท่ากับ ax กำลังสองอ่ามี x กำลังสองแล้วก็บวก bx โอเค มี สิบ x นะคะ แล้วก็บวก c ก็มี ยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ มี a ที่ไม่เป็นศูนย์นะคะ จึงจัดว่าเป็นสมการพาราโบลา ข้อสามนะคะ y เท่ากับ x บวกหกอ่าเมื่อเราเทียบนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จะเห็นว่าจะมีเพียงพจน์ bx นะคะ แล้วก็ c ไม่มี ax กำลังสอง แสดงว่าข้อนี้มี a เป็นศูนย์ ดังนั้นข้อนี้นะคะจึงไม่เป็นสมการพาราโบลานะคะ เพราะไม่มีพจน์ ax กำลังสองหรือมี a เท่ากับศูนย์นั่นเอง จึงไม่เป็นสมการพาราโบลานะคะ ข้อนี้ ต่อมาข้อสี่ค่ะ y เท่ากับเก้านะข้อนี้ก็เหมือนกัน เราจะเห็นว่ามันไม่มีพจน์ ax เท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งหมายความว่ามันมี a เท่ากับศูนย์นั่นเอง จึงไม่เป็นสมการพาราโบลาเช่นกันนะคะ ข้อนี้หน้าถัดไปค่ะ เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบสมการพาราโบลาในแต่ละข้อต่อไปนี้กับสมการรูปทั่วไป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยมี a b c เป็นค่าคงตัวนะคะ แล้วก็มี a ที่ไม่เท่ากับศูนย์ แล้วค่า a b c ในแต่ละสมการจะมีค่าเท่าไหร่ มาดูกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่ง วิธีการนะคะก็เทียบเลยค่ะ เทียบสัมประสิทธิ์นะคะกับสมการรูปทั่วไปเลยนะคะสมการรูปทั่วไปบอกว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ จะเห็นว่า ax กำลังสองกับ x กำลังสองนะคะ ไม่มีเลขแสดงข้างหน้าแสดงว่า a เท่ากับหนึ่งเนาะ ตัวต่อมานะคะพจน์ bx อ่า บวก bx กับบวก x นะคะ ไม่มีตัวเลขข้างหน้า x นะคะ แสดงว่ามี b เท่ากับหนึ่ง สุดท้ายนะคะ บวก c กับลบหกนะคะ แสดงว่าข้อนี้มี c เท่ากับ ลบหก ข้อสองนะคะ เมื่อเราเทียบกับสมการรูปทั่วไปนะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จะเห็นว่ามันมีแค่ ตัวนี้เนาะ มีแค่ พจน์ ax กำลังสอง ซึ่งจะเห็นว่ามีค่า a เท่ากับลบสองนะคะ ค่า a ลบสอง และไม่มีค่าอะไรต่อท้ายเลยนะคะ มันก็คือบวก ศูนย์ x นั่นแหละ แสดงว่ามี b เท่ากับศูนย์ แล้วก็ไม่แสดงเหมือนกัน ก็แสดงว่ามันเป็นบวกศูนย์ อ่ะ ก็เลยมี c เท่ากับศูนย์นะคะ มาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่ สอง y เท่ากับ สี่ x ลบ x กำลังสอง เราต้องการเทียบกับ สมการรูป y เท่ากับใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำให้ฝั่งซ้ายเหลือ y ตัวเดียวด้วยการ หารด้วยสอง ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังสอง ส่วนสอง หรือ จะเขียนว่า หนึ่งส่วนสอง x กำลังสองนะคะ เมื่อเราเทียบกับสมการรูปทั่วไป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ อ่า พจน์ x กำลังสอง อ่า ax กำลังสอง จะเห็นว่า มี a เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนะคะ อืม ก็จะได้ a เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ ตัวต่อมานะคะ บวก bx อ่า ก็เทียบกับ b เทียบกับ สอง x นะคะ แสดงว่าข้อนี้ นะคะ มี b เท่ากับสองนั่นเอง ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว c จะเห็นว่าไม่มีนะคะ ไม่มีสัมประสิทธิ์ให้เทียบนะคะ แสดงว่ามันคือบวกศูนย์นั่นแหละ ดังนั้น c ก็คือศูนย์ มากันที่ข้อห้าค่ะ y เท่ากับ x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสองนะคะ มันก็คือ กำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หรือว่าเราจะใช้สมบัติเลขยกกำลังก็ได้นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ x บวกสาม ยกกำลังสองใช่ไหมก็คือ x บวกสาม สองตัวคูณกันนั่นเอง อ่า ก็คูณ x บวกสาม แล้วก็คูณเข้าไปนะคะ หน้าคูณหน้านะคะ เท่ากับ x กำลังสอง หลังคูณหลังนะคะ เท่ากับ บวกเก้านะคะ ใกล้คูณใกล้นะคะ บวกสามคูณ x นะคะ ก็จะเป็นบวก สาม เอ็กซ์ และไกลคูณไกลนะคะ ก็จะเป็นบวก สาม เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะได้ y เท่ากับ x กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ก็คือ หก เอ็กซ์ บวก เก้า นะคะ เมื่อเราเทียบนะคะกับสมการรูปทั่วไป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ ตัวแรกเลย ax กำลังสองนะคะอ่าเทียบกับ x กำลังสอง ดังนั้นแสดงว่า a เท่ากับหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปค่ะ bx เทียบกับบวก หก เอ็กซ์ นะคะ ดังนั้นข้อนี้จะมี b เท่ากับ หก นั่นเอง สุดท้ายค่ะ บวก c นะคะ จะเทียบกับบวก เก้า ดังนั้น ข้อนี้นะคะจึงมี c ที่มีค่าเท่ากับ เก้า นั่นเอง ข้อ หก นะคะ ข้อ หก มาในรูปของกำลังสองสมบูรณ์อีกแล้วนะคะเขาบอกว่า y เท่ากับลบในวงเล็บ x บวกหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ ซึ่งนี่คือกำลังสองสมบูรณ์ เมื่อกี้เราใช้สมบัติเลขยกกำลังไปแล้วนะคะ เรา ข้อนี้เราจะใช้สูตรของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ข้อนี้นะคะเราก็จะได้ y เท่ากับลบ ให้ลบอยู่ข้างนอกก่อนเนาะ แล้วก็ในวงเล็บนะคะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก อันนี้สองตัดสองได้เลยนะคะ ก็จะเป็น x นะ บวก x บวกหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะอ่าต่อไปเราก็คูณลบเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้ลบ x กำลังสองจะเป็นลบ x แล้วก็ลบคูณเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เมื่อเราเอามาเทียบกับสมการรูปทั่วไปของกราฟพาราโบลานะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ Ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ เราก็เทียบทีละตัวเลยเนาะ อ่า ax กำลังสองก่อน เทียบกับลบ x กำลังสอง ดังนั้นแสดงว่าข้อนี้นะคะจะมีค่า a เท่ากับลบหนึ่ง ตัวถัดมานะคะ เราเทียบ bx กำลังสองกับลบ x แสดงว่าข้อนี้มีค่า b เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ บวก c เราจะเทียบกับลบหนึ่งส่วนสี่นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจะมี c ที่มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง หน้าถัดไปนะคะ ให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดละกันนะคะ ข้อนี้ถามว่าสมการในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นสมการพาราโบลาหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ก็วิธีการทำจะเหมือนข้อก่อนก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราเอาโจทย์นะคะ มาเทียบสัมประสิทธิ์นะคะกับสมการพาราโบลานะคะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ และมี abc เป็นค่าคงตัว โดยที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือมี a ที่ไม่เป็นศูนย์นะคะ สมการนั้นก็จะเป็นสมการพาราโบลานั่นเอง